และถ้าเกิดผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ รองก็ปฏิบัติหน้าที่ตาม
If for any reason the winners are not able to fulfill the duties, the first runner-up would take over.
เอาละครับ มิสแกรนด์มุกดาหาร สองพันยี่สิบสี่ ได้แก่ ขอแสดงความยินดีด้วยกับข้าพ่อครับ แล้วขอแสดงความยินดีด้วยเช่นกันกับพลอยลดานะครับ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับผม
ค่ะ และผู้ที่จะ
นี่คือมิสแกรนด์มุกดาหาร สองพันยี่สิบสี่ ของเราสีดาตัวจริง
และผู้ที่จะขึ้นมาส่งมอบมงกุฎนะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้ ขอเสียงปรบมือให้กับ Master Cat ค่ะ มิสแกรนด์มุกดาหาร สองพันยี่สิบสาม และผู้ที่จะมอบสายสะพายให้กับน้องข้าวโพดนะคะ ก็คือคุณเก่งทัชยะค่ะ สายสะพายค่ะ เรียนเชิญค่ะ ผู้อัญเชิญสายสะพายก็หน้าตาดีหมดเลยนะคะ มอบมงกุฎนะคะ ก็คือ Master Cat ของเรา แล้วก็มอบสายสะพายก็คือคุณเก่งทัชยะนะคะ ขอเสียงปรบมือให้น้องข้าวโพดด้วยค่ะ ดังๆหน่อยเลย แสดงความยินดีนะคะ
สุดยอดมากนะฮะ
ระหว่างนี้ขออนุญาตประกาศรายชื่อเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวดิฉันขออนุญาตประกาศผู้ทรงคุณวุฒิที่จะมามอบรางวัลถัดๆไปเลยแล้วกันนะคะ ต่อมาด้วยคุณบุปผาโพธิกุลนะคะ ประธานกรรมการ บี พี เอส Medical Complex นะคะ มอบเงินรางวัล หนึ่งแสนบาทค่ะ
มีของเชื่อมอยากบอกเพื่อนที่มุกดาหารจังฟูเฟื่อง ชื่อลือเรื่องมีครบเครื่องเราแปดชนเผ่าร่วมขับเคลื่อนหอแก้วริมโขงก็จะงามนักเที่ยวตลาดอินโดจีนคนก็คึกคักสิพาทองภูผาเทิบคุณจะลงรัก
คุณปรีพัฒน์น้อยสุทธิสกุลผู้บริหาร ธนชาคลินิกนะคะ มอบรางวัลบริการดูแลผิวพรรณมูลค่า สามแสนบาท
แกงกระเบามุกดาหารเราพร้อมต้อนรับต้นกำเนิดลำพญายังสุธาแกนกราบรอยพระศาสดามนรมแดน
ว้า ว
คุณการจประพจน์เล่าลือเกียรติตัวแทนจาก
ไหว้พระปู่อนันตาทรงฤทธาแรงปู่ผู้ชงนาคาให้นำพาแฟนใครผ่านแดนมาขอให้สุขใจ
Roy Plastical Century South Korea
ขอผู้ซีมุก ดาช่วยคุ้มครองไป
มอบ Body Makeover พร้อมตั๋วเครื่องบินและที่พัก
เชิญชวนเพื่อนพ้องทั่วทุกแดนไทยมุกดาหารงดงามอยากให้ลองไป
ประเทศเกาหลีมูลค่า
ดาหารอาหาร
หกแสน ห้าหมื่น บาท
มะขามหวานลูกอีสานปลูกเก่ง กลองโบราณดองตาลบ้านคอ
นายแพทย์กฤษรัตนกิจนะคะ
สืบตำนานหิมโขงนั่น
มอบรางวัลศัลยกรรมใบหน้า มูลค่า สองแสน
มาแน่บอลองมาเที่ยวแน่
บาท